ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับผม 1.12.2 นะครับก็เป็น mod Ben 10 เหมือนเดิมนะครับผมเป็น mod Ultimate Alien นะครับผม ก็จะมี Ultimate อยู่ 2 ตัวนะครับผมที่อัปเดตมาใน mod นี้นะครับผมโอเคจะเป็นงั้นก็ไปรับชมกันเลย เริ่มแรกก็จะเป็น Ultimate Humungosaur นะครับผมโอเคเรามาดู damage กันก่อนเลย damage การโจมตีธรรมดาก็จะไม่แสดงผลนะครับผมต้องกดตัว V เท่านั้นนะ โจมตีโกเลมประมาณ 4 ทีตายนะผมเพราะว่า damage ต่อ 30 แล้วก็สามารถยิงปืนได้แบบไม่จำกัดเลยนะ นี่ผมจะทำให้ดู ยิงตรงนี้ได้ ข้อเสียก็คือถ้าเรายิงบนบกเราก็จะติดไฟด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลองยิงโกเลมเลย เลือดลดไหม โกเลมนี่อึดจริง แล้วก็สามารถยิงปืนแบบ รัวๆแล้วทำให้ตัวเราลอยได้นะ นี่ตัวเราลอยได้เลย ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับ Ultimate Humungosaur เราไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปก็จะเป็น Ultimate Swamp Fire นะครับผม โอเคความสามารถก็สามารถเสกพืชมาได้นะ แล้วทำให้โกเลมติดไฟได้ ไม่ติดไฟติด damage แล้วก็สามารถใช้ไฟพลาสมาสีฟ้าได้นะผม เหมือนในอนิเมะเลย เนี่ยแบบนี้เลย damage ก็รุนแรงอยู่นะ damage ประมาณ 20 นะ นี่เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ นี่พื้นที่ข้างหลังไหม้หมดเลย เป็นระเบิดได้เลยนะ เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบ Damage ประมาณ 25 นะ ถ้าโดน พื้นที่รอบๆไปหมดเลย ผมชอบสุดแล้วนะ ไอ้ ท่าเนี้ยของ Ultimate Summon Fire ที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่ เกือบแตกนะ อยากรู้จังถ้ามี NPC เยอะๆจะเป็นไง มาลองดูไอ้หนุ่ม เกือบตายหมดนะ ลองใหม่ลองใหม่ ต้องไกลๆ มันต้องฝึกใช้นะผม ใช้ไม่ถนัดเลย แต่คนไม่น่าทีเดียวตายหรอกนะ แต่ว่าเป็นไฟตัวนี้แรงจริง นี่เช่นเจ้าหมอเนี้ย ถ้าไปใกล้ๆปุ๊บ ทีเดียวตาย แต่ถ้าไกลขึ้นมาก็จะไม่ตาย นี่เดี๋ยวผมลองกับ สองคนนี้ดู ตายเหมือนกัน ลองกับตรงนี้ดู นี่หายหมดเลย เราลองมาลองกับ บล็อกเพชรบล็อกทองกันดูนะ นี่เราจะลองสร้างทองกันเลย ดูที่ว่าทองจะหายไปไหม มาเริ่ม ทองก็หายไปอยู่นะ แต่ว่าหายไปไม่เยอะ ลองใหม่อีกรอบ ไฟสีฟ้าของซ้อมไฟเออร์แรงสุดแล้ว โอเคทองก็หายไปนะ แต่หายไม่หมด เราลองมาดูบล็อกเพชรกัน มาเริ่ม บล็อกเพชรหายเกือบหมดเลย ต่อไปจะเป็นไวบีเนียมนะ จะลองดู ไม่แน่ใจนะว่ามันจะหายไปไหมนะ อันนี้ไม่เคยลอง พลังเอเลี่ยนจะทำลายไวเบเนียมได้ไหม มาลองเลย ถ้าหายไปแม้แต่นิดเดียว ก็สามารถทำลายได้นะ ใกล้ๆก็ปล่อยพลัง เอาวะ ไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่สามารถทำอะไรกับไวเบเนียมได้นะ นี่เป็นไฟสีฟ้าปล่อยออกมาแล้ว ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ยาก ทำได้ยาก ไวเบเนียมป้องกันได้นะ ตายยกทีม อ๋อ รู้วิธีใช้ละ มันต้องไปใกล้ๆ ถ้าไกลๆไม่สามารถทำได้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองวางคนเป็นร้อยๆคนตรงนี้ดูนะ มา เท่านี้ก็น่าจะเยอะพอแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าไปในฝูงชนแล้วก็บุ้มเลย one two three เหลือแต่ชื่อนะ ชื่อก็ไม่เหลือด้วย ตายหมด นี่ครับความรุนแรงของเปลวไฟที่อัปเดตมาใหม่ของ Swamp Fire ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ปุ่ม Subscribe ลืมกดกันด้วยนะผม โอเค ไปละ ไว้เจอกัน